พี่น้องรถผู้ใดบัดนี้ รถผู้ใดไปขี่อยู่กลางกัน สนามฟุตบอลเพิ่นมาทำเมเพิ่นสิด่าเด้นั่น เขาจะตีบอลอยู่ ไปแล้วพี่น้อง แม่นผู้ใดขับบาดนี้ ทางมีบ่ไปบัดที่นี่พาก็จะได้ไปขี่สนามฟุตบอลเพิ่นบัดนี้ รถผู้ใดล่ะพี่น้อง ข้อยอยากเห็นหน้าคนขับดิ ขี่จังไดจังขี่ไปเป็น สนามกีฬาเพิ่นบัดนี้คือบ่ขี่ลงถนนถนนไปพุ่นบัดนี้ แม่นไผล่ะพี่น้องข้อยอยากเห็นหน้าผู้ขับแท้ ขี่กลางสนามฟุตบอลเพิ่นเลยบาดนี้ ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว เลี้ยวมาแล้วพี่น้องนี่ละเลี้ยวมานี่ละข้อยสิเบิ่งว่าผู้ใดเป็นผู้ขับ เลี้ยวมาแล้วพี่น้องเลี้ยวมาแล้ว เบิ่งดูแม่นไผ มาแล้วมาแล้ว เอาไม่รถท่านยศคักๆนี่ล่ะนี่ เขาเป็นผู้จัดการฮาร์ดบีทก็คือนั่งอยู่พี่สันดี แม่นไผเป็นผู้ขับ นี่แม่นท่านยศขับติ เอา เลี้ยวไปทั่วแล้วบาทนี่ แม่นผู้ใดขับเปิดเบิ่งก็น่า ผู้ใดขับเบรกก็น่าเบรกโอ้ยเจ้าหัวสัก เบรกเจ้าหัวสัก ผู้ใดขับ เปิดเบิ่งกระจกก็น่า ผู้ใดคือบ่เปิด ดับแล้วบาดนี้ล่าสุด ไผขับพี่น้อง ข่อยกล้าอยู่ข้างหน้าบ่นี่ บ่โดดใส่ข่อยติโลด ว้ายบ้านผู้ใดขับ
หยัง
นึกว่าไม่นั่น ท่านโยศขับนี่สะดอกปาดว่าอยู่จมอยู่ผู้ใดขี่
ไม่ได้ไม่ได้สอนหยังยากเลยเนี่ยเพิ่นบอกแต่เกียร์นี่เกียร์นี่เพิ่นเหยียบเอา
ปาด ลองเบิ่งใหม่ดู
แตะเบรกเดี๋ยวมันแค่มันจะหัวสักอยู่
เอาเราเราเราจะเหยียบแล้วค่อยๆแตะ
ลองเบิ่งใหม่ก่อนน่ะ
ฮะ
ลองใหม่จากรอบกันนะ
เอาครูไก่ไปขึ้นแม่ครูไก่ไปขึ้นรถแม่
ว่าบ่กล้าขึ้นน้ำเด้อ
เอา
เอาล่องเบิง
เอาดีๆท่านท่านยศขึ้นทั้งคาง
เออไป
บ่กล้าขึ้นน้ำเหลว
ไปหนัง
ว่านผู้ใดขับเนาะ แล้วผู้ใดเคยจังขี่รถไปสนามกีฬาเพิ่นสันดีเอาลองสตาร์ทเบิ่งดูเป็นจังได
ที่ไหนที่สอนไว้
เบิ่งดู ปิดประตูก่อนตีหลานดับแรกเปิดแอร์ซะก่อน
สตาร์ทรถก่อน เอาละ
ไปเด้อพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เด้อ
เออ คาดเข็มขัดก่อน
น้ำกลุ่มน้ำเลียมลูกหลานเด้อ
โอ้ยครูไก่
คาดเข็มขัด
อาด
เออ
อย่าเบรกไหม
เพื่อนได้หัดขับรถพี่น้องเพื่อนหัดขับรถ
เบรกแมน อย่าเบรกแล้วเอานี้กดตัวนี้ลงเอาเบรกมือลง
ก็แล้วว่าแม่นผู้ใดขี่
ออกแรง
คือไปขี่อยู่กลางสนามเพิ่นสันดิ
ๆนี่แหกแล้วป่ะนี่ ลงเออ
ว่าแม่นไผ
เหยียบเหยียบเบรกสุดๆเลย
สุดแล้ว
สุดแล้วก็จำเหยียบเกียร์มาเกียร์ดี
ตัวดีฮู้จักตัวดีบ่
เออ
มันเป็นตัวเอสคือตัวดีนั่น
ไปค่อยๆปล่อยค่อยๆปล่อยเบรก
ค่อยๆปล่อยขา
ค่อยๆปล่อยเบรกไป เดี๋ยวรถมันจะเลื่อนไปเองค่อยปล่อยเบรกเลย
ไป ลูกไป
เอ
เรื่อยๆ
อไปเราจะใช้เท้าเดียวนะ จะใช้สองเท้าขับรถนะลูก
ไป
เออ
เรื่อยๆ
เวลาเหยียบเหยียบเบรกแล้วค่อยๆเหยียบแล้วอย่าไปเหยียบจึ๊กถ้าเหยียบจึ๊กมันจะ
อืม เออ
หัวโขก
ค่อยๆเหยียบ
อ้าวหักเลยมานี่
เวลาสิเลี้ยวก็
เหยียบเบรกนิดนึงก็ได้
เออ
อย่าใช้สองเท้าเออ
ใช่เอาเดียวใช่ไหม
ใช้เท้าเดียวหักสุดเลยหักสุดเลย
เลี้ยว ค่อยๆไป
ถ้ารถตั้งล่ำได้กับปล่อยขึ้นมาเลย
เออ
ปั๊บเออมานี่ขึ้นมานี่
ปล่อยคืนเออนั่นแหละเหยียบไปเรื่อยๆไปเลย
โอ้ยเห็นบ่เออเห็นบ่
ค่อยๆเหยียบพี่อย่าให้หัวด่วน
<laughs>
หัวด่วนบ่ได้เลย เออไปเรื่อยๆก็หักออกรู้จักหักออกจากกันหญ้าจากหยังสมมุติว่ามันเป็นหลุม
เหยียบเรื่อยๆ เออเขาก็ต้องเลี้ยว
คันไปใส่อุ้มหญ้าน่ะสมมุติว่ามันเป็นหลุมก็หักรู้จักหักออกหั่นตั่ว
หลุม ทำอะไรตรงๆเลยเราไม่ต้องไปเราไม่ต้องไปยัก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 มันรถมันหล่อมันจะนั่น
เออ ไปเรื่อยๆ
เออ
ค่อยเหยียบค่อยเบรก
ค่อยๆเหยียบเบรกค่อยๆเหยียบเบรก
เออ ไปฮอดมุมพุ่นแล้วก็เลี้ยวบัดนี้เอาสมมุติว่าหั้นสมมุติว่าหั้นเป็นทาง
เหยียบเบรก เลี้ยว เออ
แล้วมันพอคุณก่อนวะ
พุ่นไปเลี้ยวหม้องพุ่นเออ
เออก็ได้
สมมุติว่าอุ้มนั่นเป็นต้นไม้ต้นใหญ่ เราสิเฮ็ดจั่งใดจั่งสิบ่ได้ตำเออค่อยค่อย
เออเออหักสุดเลย
แม่น ปล่อยมือปล่อยมือมาเลย
ปล่อยเอาปล่อยไปปล่อยมาไล่
สุดมือ ปล่อยกลับคืนบัดนี้
ปล่อยคืนแล้วก็
กลับคืนแล้วเฮ็ดให้ล้อตรงแล้วไปเอ
ล้อตรงแล้วก็เหยียบคันเร่งไปเหยียบค่อยๆต่อๆไป
อ อืม
เออโอ้ย
เก่งแล้วค่อยเป็นค่อยไปเ
นิ่งบอ เริ่มนิ่งบอ
เบิ่งเบิ่งทางเบิ่งทางจะผ่านมา
ออเห็นจะเฝ้าหันมาพี่พี่เบิ่งทางก่อนพี่ขอลองหลาย
อันนี้เขาเรียกตรงนี้หรือว่าเรียก
ได้เลี้ยวเลยเลี้ยวเลย
ๆเออเลี้ยวนี่ตรงนี้เลยเลี้ยวนี่เลยเลี้ยวเลยเออ
เออเออตีไฟโอ้ยตีไฟเลี้ยวก็เป็นนี่บ่
เออตีไฟพร้อมเบิ่งกระจกพร้อมเด้หัดเบิ่งกระจกว่ามีรถบ่
เอาเบิ่งกระจก
ไป
ไปเหยียบไปเออ
มาขวาอีกจักหน่อยพี่มาทางขวาอีกจักหน่อย
เออ
รู้จักขวาบ่ขวาทางซ้ายนั่นแหม
ขวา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 คุณขวาอยู่พุ่นเออ
เอามันสิไกลนักฟุตบอล
เออไกลครับชี้ไปรถเพิ่นสิแล่นหลบเองดอก
เดี๋ยวผู้ไกลจะเซลเบา
เออ ขี่ไปพู้นไปจอดหาผู้จัดการพู้น
ทางไหน
เป็นผู้จัดการที่ใส่
ผู้จัดการทางคุณนี่ผู้จัดการรู้สึกว่า
พู้น
ไทย
โอ้ยผมต้องกี่ขาอยู่
เบิ่งทางเบิ่งทางพู้นนอนอยู่พู้น
ไปตรงไปค่อยๆเหยียบไป
ตรงไปหรอ
เออตรงไปเลยบอกผู้จัดการขึ้นรถเร็ว
บ่เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวขวาไปทางเก่าเลี้ยวขวาแล้วอ้อมกลับคืนเออเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาไปหาว่าผู้จัดการขึ้นรถ
เออฮักฮักฮัก โว้แล้วสี่
เออ
ที่ผู้จัดการสี่ขาถ่ายอยู่
เออเออเออเก่งแล้วตัวเก่งแล้วเออ
อุ้ยหัวจักลบอีกเออเก่งเลยเด้นี่
อะไร
ไปแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปทางเก่า
อ่าสมมติเวลาจะเลี้ยวซ้ายเราต้องแตะแตะไฟเลี้ยวซ้ายแตะขึ้นเออ ดีมาก หักมุมสุดเลย
พู้นพู้น ไปหม้องเก่าพู้น
ขึ้นบนทางหรอ
เออหั่นล่ะ
ชะลอชะลอ
ชะลอจักหน่อยไปไปฮอดทางแล้วก็หักเลี้ยวซ้าย
เออ ค่อยๆเหยียบเออ
เออค่อยไป
โอ้ย
ไป เอาล้อหมุนล้อคืนเฮ็ดตรง
หมุนก่อนขึ้นหมุนไปอีกไปอีกไปอีกหมุนหักอีกหักอีกเออคอย
เออ เออโค้งบัดนี้เอาสมมุติว่าสิจอดนี่บัดนี้สมมุติว่าสิจอดนี่บัดนี้
ค่อยๆเบรก ค่อยๆเหยียบค่อยๆเหยียบค่อยๆเหยียบแตะค่อยๆแตะเออ
ค่อยๆเบรกค่อยๆเหยียบ เหยียบ เหยียบพี่เหยียบเออบัดนี้
เหยียบเออปล่อยเกียร์บ้างมานี่
ปล่อยเกียร์ว่างบัดนี้เฮ็ดล้อหมุนล้อตรงก่อน เออตรงแล้วบัดนี้เฮ็ดเกียร์ว่างไว้เอาคันเร่งอันนี้คืนคันมือคืนแล้วก็เปิดกระจก
ตรงแล้ว เออ ดึงคันมือดึงเบรกมือขึ้น ดึงเบรกมือไม่ต้องไม่ต้องกดดึงขึ้นเลย
อ๋อ
เอาเราดึงขึ้นเออมันแก๊กจริง
เออดึงคืน แล้วก็เปิดกระจกทางซ้ายบัดนี้ เปิดทางซ้ายแล้วก็เอิ้นบัดนี้
เออมานี่
ขึ้นรถจ้า
<laughs>
ขึ้นรถจ้า
เออ
งงค่ะงงค่ะ
ว้า
งงค่ะ
ดูซิใครขับเอ่ย
เออ
เออ <laughs>
ไปไปน้ำบอ
เล่นใหญ่ตลอดกล้าไปบ่
ไปน้ำบอ
ผู้จัดการบ่กล้าไปนะ
บ่ไป
ล่าสุดบ่กล้าไปนำแล้ว
เปิดบกบอกว่าบ่ไปแล้วสมมติ
เออ
จะไปใส่ตัว
ไปเราก็จะกลับบ้านกัน
ไปกลับห้องเขาตัวเราไปล้างหน้าล้างตาไปซ้อมต่อตัวบัดนี้
มาบันนี้ให้ผู้จัดการครับบันนี้
เออ
เอาเปิดได้เลยเปิดได้เลย
เอาคนละลำ
เออ
สตาร์ทได้เลยเราใส่เกียร์ว่างแล้ว
ปาดเก่งแล้วเด้พี่น้องเก่งแล้ว
เออ เดี๋ยวค่อยๆมาหาซื้อมือซื้อมือจะได้มา
หัดมาค่อยมาหัดเรื่อยๆไปเรื่อยๆค่อยเป็นค่อยไป เดี๋ยวก็เก่ง พอรถรถรถไอเอ็นไอเอฟมันช่วงมันใหญ่นี่มันใหญ่ดี นั่นไปเก่งแล้วมีความรู้สึกยังไงมีความรู้สึกยังไง
ก็ได้
บอกความรู้สึกก่อน
ดีใจ
ดีใจ มีความรู้สึกแบบว่าจังใด
อยากมีรถเลย
ต้องมีสักวันแม่นว่า
มีสักวัน
เออเดี๋ยวก็ได้เดี๋ยวก็มีตั้งใจ หาเก็บหน่อยเก็บหลายไปตื้มกันไปเดี๋ยวก็มีเป็นของเจ้าของ ดีแล้ว ครับไปสำนีก็ดีแล้วเอาพี่น้องข้อยก็ดีใจนำลูกมื้อนี้
ครับเป็นยังไงเนาะครับ
จะได้อย่าไปลักหัดขับรถขอให้มันผู้ใดขี่ไปลูกไปขี่รถเอฟไปคือไปขี่อ้อมสนามซั่นดิ แถมลูกชายไปลักขับหัดขับพี่น้อง
เป็นไงเนี่ย
เออ
ม่วนบ่ ง่ายด้วยเนาะง่ายอันเกียร์ตัวง่าย
อย่างสั่นล่ะเอาเป็นสั่นแล้วพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้ใกล้ฝากไว้สำนี้เด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้ลูกชายในเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวจะพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ